สวัสดีค่ะนกวาสนาผ้าไหมสุรินทร์ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปของผ้าตัดชุดสีสวยๆ เป็นลายใหม่ที่เข้ามาแล้ว อาจจะยังไม่ได้ทำคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาผ้าตัดชุดค่ะ ผืนแรกค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ เจ หนึ่งเจ็ดห้าสอง สีเหลืองอ่อน เจ หนึ่งเจ็ดห้าสอง ลายดอกพิกุลค่ะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตร เป็นทอยกดอกลายดอกพิกุลเนี่ยนะคะ สองเมตรแล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตรเชิงของ ผืนนี้จะเป็นเชิงดิ้นทอง สวยค่ะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆไม่เข้มมาก เนี่ยนะคะ ดอกจะเป็นดอกแบบนี้ค่ะ หนึ่งคูณสี่เมตรเป็นทอยกดอกสองเมตรแล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตรนะคะ สำหรับสีเหลือง เวลาถ่ายสีจะ สีจะไม่ค่อยชัดค่ะอันนี้นี่พยายามให้สีใกล้เคียงที่สุดค่ะ นี่นะคะด้านนี้ก็จะเป็นหน้านาง ดอกก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะ เชิงที่จะเป็นเชิง ดิ้นทองค่ะ อันนี้ผืนแรกนะคะ เจ หนึ่ง เจ็ดห้าสอง เจ หนึ่งเจ็ดห้าสอง แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับผืนที่สอง ผืนที่สองเป็นสีส้มค่ะ ผืนนี้จะออกสีส้มนะคะเชิงก็จะเป็นเชิงดิ้นทองเช่นเดียวกัน เจ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เจ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เป็นลายดอกฟักทองนะคะ ดูลายใกล้ๆค่ะสีจะออกเป็นสีส้มสวยทีเดียวค่ะสีนี้ไม่ค่อยมีนะคะเชิงก็จะเป็นเชิงดิ้นทองค่ะ เนี่ยค่ะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรเช่นเดียวกันเป็นผ้าทอยกดอกลายเนี้ยลายดอกฟักทองเนี้ยสองเมตรแล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตรนะคะ ตัดได้ทั้งชุดค่ะสีสวยทีเดียวค่ะ แปดพันห้าร้อย บาท เจ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ สำหรับผืนที่สองค่ะ ผืนถัดไปค่ะ ผืนที่สาม เป็นสีฟ้า <coughs> โทษค่ะผืนที่สามเป็นสีฟ้า สวยนะคะผืนนี้ก็สวย เจ หนึ่งเจ็ดสองแปด ลายหยดน้ำ เจ หนึ่งเจ็ดสองแปด ลายหยดน้ำนะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงดิ้นทองสวยๆแบบนี้ค่ะ นะ ลายก็จะเป็นอย่างเงี้ยยกเกสรนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรเช่นเดียวกันหนึ่งคูณสี่เมตร เจ หนึ่งเจ็ดสองแปด ผืนนี้ แปดพันห้าร้อย บาทตัดได้ทั้งชุด แปดพันห้าร้อย บาทตัดได้ทั้งชุดนะคะ ผืนที่สี่ค่ะ ผืนที่สี่เป็นสี เหลืองกุหลาบหรือสีครีมเนี่ยค่ะ นะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงดิ้นทอง เจ หนึ่งเจ็ดห้าหก เจ หนึ่งเจ็ดห้าหก เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงดิ้นทองแบบนี้ค่ะ นะคะ ผืนนี้ แปดพันห้าร้อย บาทตัดได้ทั้งชุดสีครีมนะคะ ผืนนี้เป็นสีครีมค่ะ เดี๋ยวนกเดินไกลๆจะได้เห็นทั้งผืนนะคะ เนี่ยค่ะ ผืนที่ห้าค่ะ ผืนที่ห้าเป็นสีชมพู สีชมพูหวานเลยอะค่ะ ผืนนี้สีชมพูสวย สำหรับใครที่ชอบสีชมพูนะคะ ผืนนี้เลย เจ หนึ่งเจ็ดห้าห้า ค่ะ เจ หนึ่งเจ็ดห้าห้า เกาะเชิงเชิงจะเป็นเชิงดิ้นทองนะคะ เนี่ยนะคะ ลายดอกบัว ยกเกสรค่ะ แปดพันห้าร้อย บาทสำหรับผืนสีชมพูเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ จะเป็นหน้านาง สีไม่ชัด อ่ะ อันนี้ค่ะ ลายจะเป็นลายนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางไลน์ เพราะว่าถ้าเป็นทางช่อง YouTube มันส่งไม่ได้นะคะ ผืนสุดท้ายของคลิปนี้ เจ หนึ่งเจ็ดสี่หก เจ หนึ่งเจ็ดสี่หก สีชมพูกะปิค่ะ อันนี้ชมพูกะปินะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงดิ้นทองเช่นเดียวกัน หนึ่งคูณสี่เมตร เป็นทอยกดอกสองเมตร แล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตรนะคะ นะคะ สีสวยทีเดียวค่ะ สีชมพูกะปิจะมี มีหลายหลายผืนอยู่ค่ะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าดูทางไลน์ หรือว่าให้ส่งภาพให้ดูได้ ชมพูกะปิก็มีหลายผืน แล้วก็ชมพู ชมพูนี้ ชมพูอ่อนๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ผืนค่ะ ขอดูได้ เดี๋ยวนุก แผ่นกล้องให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีสีชมพูกะปิ สีชมพูฟ้า ด้านนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ที่ยังไม่ได้มาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสี ชอบสีไหนผืนไหนนะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยๆ สีดำก็มีนะคะยังไม่ค่อยได้ออกคลิปค่ะ สีดำเกาะเชิงดิ้นเงินค่ะนี่นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเขียว เขียวตองอ่อน สีขาวอันนี้ขาวเลยนะคะเชิงจะเป็นเชิงดิ้นทองค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยกใหญ่ ยกใหญ่ลำพูน สีนี้อันนี้ไม่มีผ้าพื้นจะเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ นี่สีชมพูชมพูอ่อนๆเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ จะสะท้อน ซองพลาสติกนิดนึงเพราะว่าทางร้านจะใส่พลาสติกกันฝุ่นค่ะ กันฝุ่นจริงๆมีกระจกแหละค่ะเพียงแต่ว่า ผ้ามันเปื้อนง่ายเราก็เลยใส่ถุงพลาสติกอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าออกเทาค่ะดิ้นเงินอันนี้ก็สวยค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองอ่อน สีฟ้า แล้วก็นี่จะเป็นสีส้มสีส้มถ้าใครชอบสีส้มผืนนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆด้านนี้ก็จะเป็น ผ้า เขาเรียกผ้าอะไรผ้าจกดอกนะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงยก ดิ้นทอง เชิงจะเป็นเชิงดิ้นทองจกดอกด้านนี้จะเป็นจกดอกแล้วก็เป็นสีกรมท่าค่ะอันนี้สีกรมท่า สีม่วง ดอกผักบุ้งค่ะ สีเทา แล้วก็เป็นสีม่วงเข้มค่ะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มาสีแดงแดงนี้จะเป็นแดงแดงจะมีสองแดงนะคะแดงอันนี้ดิ้นเงินกับแดงดิ้นทองค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นผ้าชุดเช่นเดียวกัน ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าชุด นะคะ สีสวยๆ ผ้าที่ไม่มีไม่ได้เป็นผ้าชุดก็มีนะคะ ผ้าที่เป็นผ้า เอ่อผ้าสิ้นอย่างเดียวผ้าสิ้นอย่างเดียวของทางร้านก็มีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อทางไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกวาสนาผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ